ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
มาที่ฉันหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหม เรานั้นที่มันทำร้าย ขอให้ฉันได้ลบมันได้ไหมใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แปลจากเรื่องของเขาจะทำให้เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอไม่มีวันทำเธอเสียใจ อาจเป็นเพียงครั้งแรกที่เธอมองฉัน แต่เธอรู้ไหมไม่มีสักวัน ที่ตัวฉันไม่ได้มองมาที่เธอ จะเป็นคนที่ยืนข้างๆเสมอ จะเป็นคนที่เธอหันมาก็เจอมีอะไรให้เธอพิงเมื่อเธอต้องการ มันคงไม่แปลจากเรื่องของเขาที่ทำให้เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉันได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจลองรักด้วยหัวใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรักฉันเหมือนเธอไม่เคยเจ็บสักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิด เพราะฉันรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ อ่าสำหรับคอร์ดชิ้นในเพลงพิงของคุณนนท์ ธนนท์นะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมเป็นคีย์ C นะครับคอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับตุงตุงตุง แล้วคอร์ดสุดท้ายครับ F major เซเว่นครับตุงตุงตุง ในคลิปสอนที่ผมจะใช้ F major เซเว่นนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถอัพเวลนะครับ เป็นแบบทาบได้นะครับผม ทำคลิปสอนไปแล้วก็ลองไปดูกันนะครับ อ่าแล้วสำหรับวิธีการดีดที่มือขวานะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับผมอ่าสำหรับเลเวลสองนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลง ลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลง ลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังหัดเล่นนะครับ ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ trick ก็คือดูผมรอบที่สอง ลด speed เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ลองท่องตามผม แล้วก็เล่นตามที่ท่องจะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆใหม่ก็อย่าท้อนะครับ ค่อยๆฝึกอย่างมีความสุขนะครับ แต่เล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมสู้ๆครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยไปปึ๊บ One, two, three, four. ลองลองลองขึ้นลอง ลองลองขึ้นลอง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม